โอเควันนี้เราอยู่ที่ วัดรอยพุทธบาทภูมโนรมย์ครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยวเราจะไปดูพญานาคกันนะเดี๋ยวนะ ไปเร็ว เดินไป มีบาทด้วย
ไอ้นี่มันคืออะไร
บาทไงลูกไว้ใส่ทำบุญไง เข้าไปเร็วโอ้โอ้อันนี้เหมือนอะไรนะ เหมือน ญี่ปุ่นเลยเป็นเส้นทางญี่ปุ่น
เนี่ยค่ะ
อะไรเหมือนที่สุรินทร์ไหมลูก
เหมือนที่วัดนั่นไหม
ที่วัดน่ะอะไรน่ะหลวงปู่ดุลใช่ไหม เขาสวายอ่ะใช่ไหม
ร้านนี้เรียนที่ไหน
ไปแล้วแล้วแล้วกางเกงจะหลุดแล้ว พร้อมจะดิ แล้วแล้วแล้วลงไปลงไประวังนะ ระวังตกนะจะบอกให้ ไปเร็วลงไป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 ระวังกลิ้งนะ เร็วเร็วเร็ว โอ้นี่ที่ที่พัก
มีมีทำใหม่ด้วยนะ
เออนี่ทำใหม่
ทำใหม่
อยากลองไปดูอ่ะ
ที่ ดูวิวด้วยไปไม่เป็นไรไปไปนี่ดีกว่าไปตัวหลักๆเลยลูก
อยากลองไปดูก่อน
ไปพญานาคก่อนค่ะกลับไปไป
มามา ไป
ตามหน่อย
นี่
แล้วว่า
เร็วเร็วเร็ว โอเคไปเร็ว
อย่าตีนะหนูกลัว
โอเคไม่ต้องตีไปเร็ว เดินไปเร็ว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  เฮ้ย ให้ป้าช่วยถีบไหมจะได้ไปไวขึ้น ไม่ต้องนะ อืม ไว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 
ป๊าป้าเหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้วป้าเนี่ย
หนูไม่เห็นเหนื่อย
โอ้นี่ไงหลวงพ่อยอดดี สีหสายญาติ เออถ้ามี
ป๊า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 เหนื่อยกับมาม่าเหนื่อยไหม
ไปแล้ว
ป๊าป๊ากับม้าเหนื่อยไหม
ไปแล้วนี่ดูเขาดูเขาแกะสลักดูเขาแกะสลักด้านบน
ป๊าป๊าเหนื่อยไหม
ไปไปไปลงไปอีกลงไปอีก
ป๊าป๊าเหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้ว
น้องไม่เห็นเหนื่อยเลย
เออ ต้องแข็งแรงไง
อ้าวยังไม่ได้กินผักอะไรเลย
โอ้นี่เขาแกะสลักเลยเห็นไหมนะมีแกะสลักด้วยเนี่ย
ไปคุณ
ไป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 
มา เดินสิลูก ไม่เดินดักนู่น้
โอ นี่ดูได้หน้าดู แกะสลักเขามีเอาเงินวางไว้ด้วยดู
เงินใส่นะ
เออ
เดินแบบคุกคักคุกคัก
เออไปเร็ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ยังไม่ถึง
เหรอ แต่ว่าใกล้ถึงแล้วไง ใกล้ถึงแล้วเห็นหรือยัง เห็นพญานาคหรือยัง เออ
ผู้ใดว่าแม่นไปออกไปข้างหน้าเลยทุกคนเยริว
เร็ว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 
แม่นบอกแม่น
โอ้เนี่ยแกะสลัก โอ้ เป็นการแกะสลักเนาะ สุดยอดเลยเนี่ยดู แกะสลักพุทธบาท
เชือกสีแดง
อืม โอ้พญานาค
สวย
หันหน้าไปทางแม่น้ำโขง อืมถ้ามาสายกว่านี้นี่ร้อนเลยนะ เนาะ
ลงแดง
อืม โอ้โห ไปแล้วแล้วไม่ต้องเก็บไปไปไปมีต้นรังลูก
ปวดนิดนึง
โอ้โห พญาเต่าหิน เสียงโชค
คือ
โอ้นี่ไงพญานาค
ก็หินใหญ่มาเริ่มเลย
ใช่
ป้าขึ้นไปไหม
ขึ้นไปไหนล่ะ
ขึ้นไปหาไหมมีคนมีคนขึ้นไป
ขึ้นไปได้ไหมล่ะ
เราต้องเราต้องไปเอานี้ไป
เออไปฝั่งนี้ดีกว่า
ป๊าป๊าต้องขึ้นไปที่ต้องขึ้นไปต้องเอาวันนั้นไปก่อน
มาที่หนึ่งแล้วนะ
ไปเลยไปเลยเดินไปเลยไหว้มือก็ได้ลูก เร็วไปแล้วมาแล้ว
ไปนะเดิน
มามามาป๋ามาก่อนเลย
ม้าอยากขึ้นไป
โอ้นี่ต้นรัง ดูรากไม้รังอ่ะ
ป๊าป๊าหยุดหนูก่อนรอหนูด้วย
มีคนผูก โอเคไปเร็ว เดินเลยระวังนะระวังล้ม มาเดินไปดูเดี๋ยวหน้าด้วย โอ้โหมีคนผูกเต็มเลย
เดี๋ยวนะ
อืม
เอาใบไม่ถึง
มาเร็วมาเร็ว
ดาบสนแล้ว
นี่ โอ้โห
ห้ามผูกผ้าแดงเป็นอะไร
ภาพแดงผูกตาม ราวเลดตามต้นไม้รอบๆองค์ปู่พญานาค ห้ามผูกผ้าแดงองค์ปู่พญานาคและพุทธรูป มาเดี๋ยวหน้ามาเร็ว ฮึบมานี่มาฝั่งนี้เร็ว นี่
ป๊าป๊ารอหนูตรง
เห็นพญานาคแล้ว
น้ายางมัดผมหนูจะแบบ
โอเค
เอาออกเลยลูก ยางมัดผมหนูจะหล่น
<laughs> นี่ไง ปึ๊บปึ๊บโอ้พญานาคใหญ่เลย มาแล้วลูกมา มีน้ำด้วยตรงนี้ อืม เต็มเลย
ป๊าป๊าหยุดก่อน
จ้ามานี่เลย โอเคเดินไปฝั่งนี้เลยค่ะ มันคืออะไรเห็ดหรือเปล่า อึบมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
โยนใส่น้ำจะได้มีน่าจะได้โชคดีต้องโยนใส่
มาเร็ว เออไปโชคดีเลย โชคดี สีมงคล
หางมันหัวมัน
เออนี่ไง ใหญ่โตเลยลูกเห็นไหม เนี่ย
ข้ามผูกพญานาค
เนี่ยดูพระพุทธรูปด้วย เขาให้ขึ้นไปหรือยังนะโอ้ขึ้นไปได้แล้วในด้านบนอ่ะ
ต้นไม้
ขึ้นไปไหน
ขึ้นไปบนฐานพุทธรูปอ่ะ ขึ้นไปได้แล้ว ไปเดินหน้าไปเดินไปลอดไปลูก อ่าลอดไป
รอแป๊บนึงยังไม่ถึงเลย
โอเค ค่อยๆเดิน ค่อยๆลอดไป
หนูจะไม่สนุกหนูจะไม่สนุกเลย
สะดุดไม่สะดุดไม่ใช่ไม่สนุก <laughs> ไม่สะดุด
ไม่
อ่าถูกแล้วถูกแล้วเอาลอดเลยลอดเลยนี่อ่าลอดทางหาง
ก็เขียนว่าอะไร
นี่สะเดาะเคราะห์ไปลอดไป ไปข้างหน้าเลย เดินไป
ตรงตรงไปเลย
อืม เดินไปลูก
ไปช่องที่สอง
อืม
ไม่เอาตรงไปเลย
อ่า นี่ลอดเขาให้ลอดตรงนี้ก่อน เดินไป ลอดไป นี่
น้องไม่ต้องรอ
ไม่ต้องลอดก็ได้ อืม ไปเลย อืม
ต้องตรงไปเลย
ไปเร็ว
เออจะตรงทำไม
เหนื่อยไหม
เราถ่ายรูปดู
โอ้โห นี่ดูเขา
ไป
ไปยังไงก็ถ่ายรูปอยู่
ไปแล้ว
ไปเลย
อืม
ไปก่อนจะไม่สนุก
นี่ในช่องที่สาม
มาแล้วลอดช่องที่สามแล้ว
สาม หนูไม่ต้องไม่ต้องเลาะเลยหนูอยู่เฉยๆ
<laughs> นี่ไงลูก
น้องต้องก้มเพราะในน้ำใหญ่ไม่สูง
ไปเร็วฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนปลูกมากเท่าไหร่ <laughs> เหนื่อยไหม
บางคนปีนไปผูกบนต้นนะ
ไหน เนี่ย <laughs> เออ มีความพยายามสูงมาก
ต่างว่า
ไปเร็วลูก
มองไม่เห็นอ่ะ
นู่นบนต้นไม้ใหญ่ไงลูก
ดูนะ
เออ นี่ใหญ่มาก
มองไม่เห็นอ่ะ
ปลูกในต้นไม้นั่นแหละต้นไม้
มาเร็ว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 ลูกมาเร็ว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 มาเราจะได้เดินขึ้นไปดูด้านบน
อืม อ่ะมา
หืม
หลวม
มา
เกงหลวมไหม
ข้อที่สี่มีไหม
ไหนตรงไหนนี่
นี่ไปลอดตรงนี้ อันนี้จุดที่สี่ค่ะ ไปลอดไปเลย เดินไปเลย อ๋อ โอเค ไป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 
ไปเอาไปขึ้นขึ้น
ที่ห้า
เอาแม่เอา
ที่ห้า
อืม
ไปเร็วไปเร็ว วันนี้วันหยุดคนมาเยอะเลย
ทำไมจะตุดลงไม่ยังเมื่อกี้
ยัง
นี่ฮะ ไปเร็วลอดไปเดี๋ยวนะเดินไป ไปที่ห้าก่อนไหมลูก อันนี้ที่ห้านี่ทางนี้ลูกไปที่ห้า ระวังระวัง อ่ะเดินไปฝั่งนี้ นี่ค่ะ โอเคไปเลย
ตัวหนักขนาดนี้
<laughs> ใครตัวหนักลูก
มาม่าหน่อย
เออปลาตัวเบาเนาะ
ไม่ใช่ป๊าป๊าตัวหนักมันควาย
โอ้โหนั่นนั่นเลยเหรอ
ใช่ แล้วที่หกมีไหม
ไปเร็วเร็วเร็ว
รอที่หกเลย
ใช่ใช่ไปแล้ว
เออ
นี่ที่หก ที่หกนั่นแหละไปที่หกถูกแล้ว เดินไป
อุ้ย เลขไทย
หกเออนี่หกไงลูก
หน้าที่การงานของเจริญรุ่งเรือง
หกไปแล้ว
ป้า
การงานเจริญรุ่งเรืองป้าผ่านไม่ได้หรอก
ต้องผ่านไปดูตรงนี้เลย
ได้สบายมานี่ช่องที่เจ็ดโอ้นี่ช่องที่เจ็ด
อ่ะอันนี้หกเหรอ
อืมนี่เจ็ด มีทั้งหมดเท่าไหร่เจ็ดใช่ไหม
ไป การเงินเนืองนอง ทองไหลหลังไป
เออ
ไหน
นี่แหละ
นี่ไงลูก
ที่แปดอยู่ไหน
มีเจ็ด
แปดไหม
มีเจ็ดเท่านั้นแหละลูก
จบแล้วค่ะ
อืมเจ็ดละ
ไม่กลับที่เดิม
โอ้ นี่ไง
กลับไปที่เดิม
มีคำกล่าวด้วย
ลงตรงไหนเนี่ย มามามาไม่ได้ลงทางนี้
ไปเราลงทางนี้แหละลูกไปพอแล้ว
ไม้ตามหนูมา
โอเคไปเราจะไปไหว้พระใหญ่ไปแล้ว
ป้ากับมามาตามหนูมา
ไปเราไปไหว้พระใหญ่กัน
ย่าลงตรงไหน
นี่ลงฝั่งนี้แหละลงฝั่งนั้น
ไปทางเดิมนี่
ไปไปทางเดิมไป
เอาตรงนี้
เออนี่ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นแหละโอเคเลย
ตามมือมาอย่างนั้นเดินถอย
อืม นี่
พระเทียน
ลงไปลงไปลงไปเร็วเร็วขวัญลงไว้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 
ใครเหยียบขาฉัน นี่พระสวดที่ไหน
ไปเร็วกลับที่เดิม
หน้าไปไหนทางนี้ด้วยล่ะ
เออทางนี้ลูก ทา <laughs> งนี้ทางกลับ
ป๊าป๊ากับมาม่าน่ะไม่รู้
คือไปเลย นี่บรรยากาศฮะ
ป้าก็
โอ้
กินข้าวตั้ง
กลับทางเดิมเร็ว
ตามเพื่อนด้วย
ลงทำไมไปทางนี้เราไปเอา
อืม ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปมาตามถนน
ไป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 เร็วไปไป
ไปไปเอาเขาไปเอาไปมาตรงนู้น
ไปเร็วเร็วเร็ว
กูจะเอาไปมัด
ไปไปไป ไปไปไปดูไปไว้ไว้ไว้ดูหมาแมวอะลูกไป
ไม่เอาปลูกส่งเลย
ไปไกลๆเร็วเร็วขึ้น ไปไป
มามาตรงไหน
นี่พุทธรูปองค์ใหญ่เลย
มา ตรงไหนจ๊ะ
มาผูกเลยลูกผูกเลย
ข้างหลังนะ
ให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงได้เลย อนามัยสมบูรณ์ด้วย
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง มีความสุขตลอดไป
ทำบุญได้ยัง
ไปเลย เดินไปเลยเดินไปก่อนมามาเลย ไปไปเร็ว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 ไปเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปไหว้พระองค์ใหญ่ไปลูก ไปเดินไปเว้ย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 
ยาทุกอัน มาอยู่ข้างหลังหนู
ไปเดินไปเลยเดินไปเลย
มาแม่
เอา
เราจะไปไหว้
ไม้พักต้นต้นช้าๆ
ใช่รอยพระพุทธบาท ภูมโนรมลูกไป
ป๊าป๊าตัวลิง ป๊าป๊า
เออเป็นธรรมะลูก
ป๊าป๊าตัวลิงใส่หมวก
เออไม่รู้ใครมือบอลไปเอาไปทำอย่างนั้น เอาแล้ว
เอาเอาถุงอะไรอะถุงแตงโม
นี่ไงลูกพระใหญ่ไหมไหว้พระใหญ่ยังโอเคไปแล้ว
แต่ว่าต้องไปเอาต่อมาไปด้วย
อืมแล้วแต่
จะเอาไปด้วย
เอาก็เอาไป บอกม้าลูก
เอาดอกไม้ไปด้วยค่ะ
อาทำนั้น
ถ้าไม่ต้องเอาไปถวายเราจะไม่มีบุญ
โอเคไป่ะ ป้าขึ้นไปก่อนเนอะ
ไม่หนูไม่ให้ป๊าป๊าไปหรอก
อ่ะทำบุญตามศรัทธาลูก
ไม่มีนะไม่มีตังค์
เอาแบงค์ร้อยมา
ไม่ได้ไม่มีทอน เราไม่มีทอน
มาลูกมาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เราทำมาจากข้างล่างแล้ว
ป้าจะเดินไม่ไหวแล้ว เร็ว โอ้ลมแรงมากเลย
นี่
นี่
นั่งจะไม่ประกาศให้
ไปแล้ว พระธาตุนะฮะ แล้วก็เป็นพระพุทธบาท จำลองนะฮะเป็นพระพุทธบาทภูมโนรมฮะเดี๋ยวเราไป ไหว้
อนุโมทนาสาธุอนุโมทนาบุญเอกนายธนวัฒน์ไหลหางโคตรตำบลศรีชมพูอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ ร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
นี่ฮะก็จะเป็นรอยพุทธบาทและพระพุทธปฏิมากรนะฮะ อยู่ฝั่งนี้
อนุโมทนาบุญคุณแม่ศรี คุณแม่ศรี
คนมาเยอะมากเลยฮะ
ครอบครัวจากตำบลบ้านกอกอำเภอเชียงในจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัยสามสิบบาทอนุโมทนาสาธุ
นี่ทางด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธรูปครับใหญ่
ครอบครัวจากตำบลบ้านกอกอำเภอเชียงในจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นพระพุทธบาท
ร่วมทำบุญสร้างพระใหญ่เป็นปัจจัยยี่สิบบาทอนุโมทนา
จำลองนะฮะ
สาธุ บุญรักษาให้